โชว์ฉ่ำๆจากศิลปินหลายแนวนะคะ เรียกว่าเป็นธรรมเนียมละค่ะ ของเวทีประกาศรางวัลเก่าแก่ทางดนตรีสีสันอวอร์ดส์จัดขึ้นครั้งที่ 33 ค่ะ ไล่มาตั้งแต่วงเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่แฮมเมอร์นะคะ หรือว่าสายโซลอีสานรัศมีเวรณะค่ะ บีพีรพัฒน์จับไมค์คู่กับบอยไตรภูมิรัตน์นะคะ และยังมีโชว์สุดเดือดที่ทำให้คนทั้งหอนั่งไม่ติดจาก The Darkest Romance ค่ะ ทั้งหมดล้วนเป็นศิลปินที่เคยมีรางวัลจากเวทีนี้นะคะการันตีฝีมือ และยังมีส่วนหนึ่งค่ะ ขอใช้เวทีรางวัลคนทำเพลงตัวจริง เปิดตัวผลงานใหม่ไปเลยค่ะ อย่างเช่นวงชายมีกับการโคจรมาร่วมงานกันในเพลงสไตล์ย้อนยุคนะคะ ของป๊อดโมเดิร์นด็อกและบันสุวรรณโนชิน โปรดิวเซอร์รุ่นใหญ่ค่ะ สุดเซอร์ไพรส์ทั้งเพลงแนวหวานๆและงาน costume วินเทจล้อไปกับอิทธิพลเพลงวัยรุ่นยุค 80 อย่างวงชาตรีค่ะ
ไม่มองไรไกล อนาคตคงสั้น
และนี่เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะคะ รุ่นใหญ่ค่ะ โตชิริกติ๊กชิโร่นะคะ งานนี้ไม่ได้ฉายเดี่ยว ฟอร์มมาเป็นวงเลยค่ะ วงร็อกกับนักดนตรีรุ่นใหม่นะคะ ได้มือกีตาร์ระดับพระกาฬค่ะ แชมป์หลายสมัยจากเวที Overdrive ดรีมธรรมรัตน์นะคะ และยังมีสมาชิกค่ะที่เคยเล่น backup ให้กับพี่ติ๊กอยู่แล้ว ร่วม 6 คนมาในนามวง Genome ค่ะ ที่เหมือนเป็นการย้อนกลับไปหาตัวตน สมัยติ๊กชิโร่สร้างชื่อในยุคแรกๆค่ะ
ช่วงปี 2530 นะฮะก็จะมี โครงสร้างของดนตรีที่เป็นคล้ายๆร็อกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครั้งนี้จาก dance music ก็จะกลับกลายมาเป็น พื้นเพดั้งเดิมเป็นจีโนมเป็น DNA ของติ๊กชิโร่นั่นคือมีพื้นฐานของความเป็นร็อกนะฮะแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในวงจีโนมเนี่ยนะครับ มหัศจรรย์มาก แต่ละคนเนี่ยมีดีกรีเป็นมือกีตาร์ระดับเทพ ชนะการประกวดรางวัลมาเยอะแยะมากมาย ผมตั้งใจจะออก 10 ซิงเกิลครับ แล้วก็ทำไปแล้วประมาณ 7-8 ซิงเกิล
ครับผมก็แบบว่าตอนที่เราเริ่มทำอัลบั้มกันครั้งแรกอะครับเราทุ่มเทกับมันมากๆจริงๆคือเราตั้งใจที่จะทำใน5วันนี้ให้เสร็จให้เรียบร้อยเลย เราก็เลยเริ่มทำกันตั้งแต่เที่ยงจนถึงเที่ยงคืนบางทีทะลุไปถึงแบบตี
ใช่
2ตี 3ของแต่ละวันก็มีครับ
เราไม่ได้สร้างสิ่งใหม่หรืออะไร แต่ว่าเราเอาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วกลับมาให้ คนใน gen ก่อนๆเขาได้หายคิดถึง แล้วก็ให้ เด็ก gen ใหม่ๆ อย่างพวกผม อย่างรุ่นเดียวกับพวกผม หรือว่า อาจจะอายุน้อยกว่า หรือว่าโตกว่า แต่ว่ายังไม่ได้ทันฟังเพลงในยุคแบบ 90 80 ได้กลับมาฟังเพลงเหล่านี้อีกครั้งแล้ว
ส่วนผลรางวัลสีสันอวอร์ดครั้งที่ 33 นะคะ จัดรวบยอด 2 ปีค่ะ นั่นคือปี 2565 ถึง 2566 นะคะ ศิลปินที่คว้ารางวัลมากที่สุดคือวงเอเชียเซเว่นค่ะ วงที่เล่นกับดนตรีต่างสำเนียง รวมถึงดนตรีพื้นบ้านไทยนะคะ คว้าไปทั้งรางวัลศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยม และเพลงในการบันทึกเสียงยอดเยี่ยมค่ะจากเพลงกล่อม หลังจากที่มีชื่อเข้าชิง 4 สาขานะคะ แล้วก็ยังมีศิลปินรุ่นน้องร่วมสังกัดจีนแลบนั่นคือ Only Monday ค่ะคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่นะคะ เป็นรางวัลใหญ่รางวัลแรกในเส้นทางศิลปินของพวกเขาเลยค่ะ
ได้รางวัลศิลปินกลุ่มและวงยอดเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่า prove แล้วแหละว่าจริงๆอ่ะดนตรีป๊อปอ่ะไม่จำเป็นต้องมีแค่เบสกลองกีตาร์คีย์บอร์ดอีกต่อไป มันอาจจะ add on ด้วยดนตรีพื้นบ้าน หรือแค่ดนตรีพื้นถิ่นอะไรก็ได้ ที่ เป็นสีสันที่เป็นตัวนำทำให้ดนตรีมันมีความแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ของเรา ก็เอเชียเซเว่นก็เป็นเหมือนประตูบานใหม่แล้วกัน ให้ทุกคนได้เห็นว่าการทำแบบนี้มันก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญของการที่จะทำให้ดนตรีมันเปิดกว้างมากขึ้น
อีกมุมหนึ่งเราทำดีได้เพราะว่าแบบอยากท้าทายตัวเองเนาะแล้วเราก็อยากจะพิสูจน์ว่าดนตรีที่เราทำอ่ะมันสามารถ ทำให้ทุกคนอ่ะ get feel แล้วก็ get ถึง message ที่จะสื่อไปได้นะครับ แล้วก็ผมมองว่า รางวัลในวันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันอีกอย่างหนึ่งที่ต้นว่านะครับว่าโอเค เราทำเพลงในแบบที่เราชอบก็จะมีคนมาชอบเหมือนเราด้วยนะครับ
ส่วนรางวัลใหญ่อย่างเพลงยอดเยี่ยมค่ะ ได้แก่ใจบันดาลแรง แรงบันดาลใจคำร้องทำนองโดยกมลศักดิ์สุนทานนท์นะคะ และปิติลิ้มเจริญ หรือว่าพี่เป๋าพี่ตู่ค่ะวงนั่งเล่น ผลงานของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตซึ่งปีนี้ยังคว้ารางวัลศิลปินชายยอดเยี่ยมไปด้วยนะคะ ส่วนศิลปินหญิงยอดเยี่ยมคือ Violet Wautier ค่ะ และอัลบั้มยอดเยี่ยมได้แก่ผลงานเพื่อชีวิตกูโดยไททศมิตรค่ะ